ขอต้อนรับเข้าสู่ O:IC นะครับวันอังคารวันนี้นะฮะเจอกับพุทธแล้วก็ท็อปนะครับวันนี้ Artist Close Up นะครับผมเจอกับเรื่องราวของศิลปินที่คุณชื่นชอบแน่นอน
อัปเดตกันตลอดทั้งรายการ O:IC แน่นอนนะครับวันนี้มีข่าวมาเพียบเลย
ใช่ ใช่แล้ว
เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าข่าวของพุทธและข่าวของท็อปเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างวันนี้มีข่าวอะไรบ้างครับพี่ครับ
วันนี้มีมาแน่นอนครับแล้วก็ต้องเด็ดกว่าพุทธแน่นอนด้วยนะฮะแต่ว่าเด็ดๆเนี่ยเอาไว้ที่หลังครับมีเรื่องอะไรมาก่อนวันนี้
ครับ ไอ้ยะ โอ้วันนี้ขอเรื่องแรกเลยดีกว่านะครับสำหรับข่าวแรกที่เอามาฝากนี่แบบพี่อ๊อฟ ปองศักดิ์ของเรานี่วันนี้โชว์ป่านะครับพี่ออฟนี่เป็น
ครับ
the artist ประจำเดือนนี้ของเราสิงหาคมนะครับ
อ่า อ่า
แล้วก็วันนี้พี่ออฟนะครับบอกว่ามี3 MV ที่แบบเป็นเพลงที่ดังมาก
อ่า
มาให้แบบคุณผู้ชม O:IC ได้โหวตกันในตอนเที่ยงแบบนี้ด้วยเพลงแรกที่ผมชอบมากและผมก็อยากดูมากเหมือนกัน
ครับ
ชื่อเพลงว่าอะไรรู้เปล่า
เพลงอะไรครับ
จากคนรักเก่าครับ
จากคนรักเก่าเพลงแรก
ว่าจากคนรักเก่า ให้คนรักใหม่ เพียงต้องการให้เขาเข้าใจว่าเธอชอบอะไรบอกว่าจากคนรักเก่า ด้วยความหวังดี เพียงให้ไปด้วยกันได้ดีไม่เสียใจ
นั่นเป็นเพลงแรกถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็โหวตกันได้ใน Facebook ของเราแต่ว่าผมว่าเพลงนี้น่าดูมากกว่าคำถามที่ต้องตอบ
ลองดู
ของพี่ออฟดูครับ
แต่ก่อนนี้เธอใกล้ๆสุขใจแค่ไหน แต่ก่อนรักกันยังไง เธอกับฉันพบกันที่ไหนถ้าหากเขาถามว่ารักเธอมากแค่ไหน
อันนี้แบบว่าความเศร้าความขนลุกนี่แบบยังไม่ค่อยทะยานขึ้นสูงเพลงสุดท้ายดีกว่า
อ่า อ่า
พี่อ๊อฟ ปองศักดิ์นี่แบบ MV เพลงนี้ผมดูทีไรขนลุกทุกทีเพราะว่าพี่ออฟแบบร้องไห้ฟูมฟายมาก
อ๋อ
แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจครับ
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงจะยืนจะลุกจะเดินไป ฉันเหมือนคนกำลังจะตายที่ขาดอากาศจะหายใจ ฉันเหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลังและมัน
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ3เพลงที่เรามาให้โหวตกันฮะเป็นอะไรครับ
ซึ้ง
ซึ่ง นี่มันละครชัด
แต่อยากดูมากจริงเพลงสุดท้ายนะครับแต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมชาว O:IC ทุกคนนะครับนั่งทานข้าวกันอยู่หรือว่าทำอะไรกันอยู่ที่หน้าจอทีวี
ๆครับ
สามารถโหวตกันได้ผ่านทาง Facebook ของ O:IC นั่นเอง
ใช่แล้ว
ทางด้านนู้นเลยครับท็อป
นี่ครับนี่ตั้งหัวข้อไปแล้วนะครับมีคนเข้ามาตอบแล้วนะฮะตอนนี้ถ้าเกิดว่าอยากดูเพลงไหนโหวตเข้ามาเดี๋ยวท้ายรายการเราเปิดให้ดูแน่นอน 1 MV นะฮะสำหรับเพลงที่โหวตเข้ามาเยอะที่สุดนะครับผม
ถูกต้องฮะ ซึ่งใน Facebook เราตอนนี้นี่โดนแทงกันไปหลายคนแล้วนะครับแทงข้างหลังแทงข้างหลังแทงข้างหลัง มากๆเดี๋ยวท้ายรายการเรามาดูกันว่าเพลงไหนจะถูกเปิดนะครับในรายการ O:IC ของเราวันนี้นะฮะ
ใช่แล้วครับผมแต่ว่าตอนนี้นะครับเรามีอีกหนึ่งเพลงใหม่นะครับของพี่อ๊อฟ ปองศักดิ์นะครับกับอัลบั้ม Life is Colorful อีกหนึ่งเพลงพี่ออฟมาแนะนำกันนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่าฝุ่นละอองครับ
ครับผม ฮะ เอาอีกแล้วพี่ออฟเศร้าอีกแล้ว
หูให้ได้ยินศิลปินของแท้
O:IC the artist.
มีค่าแค่ ฝุ่นละอองแค่ฝุ่นละออง ที่ล่องลอยไป
มาถึงอีกหนึ่งเพลงในอัลบั้ม Life is Colorful นะครับผมชื่อเพลงว่าฝุ่นละอองครับเพลงนี้นะครับผมเป็นเพลงที่พี่นิ่มสีฟ้าเป็นคนแต่งครับแล้วก็คือชื่อมันก็บอกแล้วแหละว่าฝุ่นละอองมันก็คงจะต้องเป็นอะไรที่เป็นสิ่งที่เขามองไม่เห็นเป็นสิ่งที่เขาไม่เห็นค่ามันอะไรเงี้ยทุกๆครั้งที่แบบที่เอาฟังเพลงนี้เอาก็จะรู้สึกว่าพี่นิ่มแต่งมาได้ยังไงอ่ะ
มีค่า แค่ ฝุ่นละอองแค่ฝุ่นละอองที่ล่องลอยไป
ตัวเองก็เคยผ่านอารมณ์นั้นมาก่อนไงเอาก็เลยก็จะเข้าใจว่า คนที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มันรู้สึกยังไง
เขาก็แค่มองผ่านแค่นั้นเอง
สำหรับอัลบั้มนี้นะครับผมก็แนวดนตรีที่เราวางกันไว้ก็คือว่าอยากจะให้มันมีความเป็นแบบเป็นแจ๊สมากขึ้นนะครับผมด้วยการที่ใส่ sound ดนตรีแบบว่ามีเสียงเครื่องเป่าด้วยมีเสียงอะไรแบบ full band นะครับผม
เขาก็แค่มองผ่านแค่นั้น เอง
สำหรับใครที่แบบ เจอเหตุการณ์ แบบอย่างในเพลงนี้ผมก็ลองฟังเพลงนี้ดูนะครับผมหวังว่าทุกๆคนก็คงจะชอบกันครับ
กัน เขาก็แค่มองผ่านแค่นั้นเอง